ดอกจำปาดะตัวผู้ตัวเมียต่างกันอย่างไร ดูหนาม นี่ตัวผู้ ตัวผู้ นี่ตัวเมีย ใหญ่ เล็ก ยาว ใหญ่สั้น หนาม ดูหนาม และนี่ดูหนาม ต่างกันนะ ต่างกันเห็นชัดมาก ตัวเมียหนามชัดมากขั้วใหญ่สั้น ตัวผู้ขั้วเล็กยาว ตัวผู้มีอับเราองเรนูเขาเกิดมาพร้อมอะไร เกิดมาพร้อมใบคู่เกิด แต่ใบคู่เกิดนี่จะเป็นใบพัดของน้องรุ่นถัดไป ตัวเมียหนามชัดมากเห็นปะขนาดเพิ่งเกิดนะมาดูเกสรกระเทยบ้างดูเพลินๆเหมือนจะเป็นตัวเมีย แต่ว่า เขาคือตัวผู้ ตัวเมียมันต้องอย่างนี้ นี่กระเทย <laughs> อันนี้ก็ตัวเมีย หนอนกินตั้งแต่ตัวผู้ ไม่มีละอองเลยนะ